คลิปนี้พูดถึงการสร้างเมนูในภาษา Java นะครับ เริ่มต้นมาก็สร้าง JFrame ขึ้นมาก่อน จากนั้นก็ลากเมนูนะครับ เมนูเนี่ยจะอยู่ในส่วนนี้ครับ อยู่ในส่วนของ Palette นะ แล้วก็ส่วนย่อยก็คือ Swing Menu นะครับ เริ่มต้นมาแล้วก็ลากอันนี้ไปก่อนนะครับ เมนูบาร์ไปก่อนนะครับ ลากไปวางนะครับ อ่าก็จะมีเมนูให้นะคือ File นะแล้วก็ Edit นะครับ สมมติต้องการเพิ่มอันหนึ่งเป็นคำว่า Help นะครับ แล้วก็ลากเมนูตัวนี้ไปวางนะครับ เพิ่ม นะ เห็นนะ เอาใหม่นะครับ ลากไปนะครับ เมนูตรงนี้นะครับ ลากไปวางนะ โอเคนะครับ แล้วก็เปลี่ยนข้อความนะครับ เป็นคำว่า help นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปก็เมนูย่อยนะครับ เมนูไฟล์ก็มีเมนูย่อยคือ open save แล้วก็ exit นะครับ แล้วก็ไปลากจากตรงนี้มานะครับ เมนู item นะครับ เข้าไปวางไว้ภายใต้ ไฟล์นะครับ ก็เปลี่ยนข้อความตรงนี้นิดนึงครับ เป็นคำว่า open นะครับ จากนั้นก็เหมือนเดิมครับ item ถัดไปนะครับ ก็เขียนต่อนะครับ บางทีมันหายนะครับ ก็มันวางผิดที่นะครับ ก็ลบทิ้งไปนะครับ จาก other component นะ อ่ะ ลากใหม่นะครับ item นะครับ โอเค item สองนะครับ item item สามนะครับ แล้วก็จะมีตัวคั่นนิดนึงนะครับ separator ตรงนี้นะครับ ตัวคั่น คั่นระหว่าง item สองกับสามนะครับ เอาใหม่นะครับ ลากใหม่ separator นะครับ โอเค ตัวคั่นมาแล้วนะครับ โอเคนะก็เปลี่ยนข้อความหน่อยนะครับ item หนึ่งก็เปลี่ยนเป็น open นะครับ item สอง เปลี่ยนเป็น save นะครับ item สาม เปลี่ยนเป็น exit นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ ทดสอบนะ ทดสอบว่า open เนี่ยเรียกแล้วเข้าไปรันโค้ดที่เราต้องการได้ไหมนะครับ ก็ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ อืม นะแล้วก็เขียนโค้ดง่ายๆนะครับ ก็สั่งว่าให้ปริ้นออกมาเลยนะครับ ปริ้นคำว่า open ออกมานะครับ สั่งรันนะครับ ก็เลือกเมนูนะครับ File แล้วก็ Open นะครับสังเกตว่าตรงนี้ก็ขึ้นว่า Open นะครับ เลือกอีกรอบหนึ่งนะ File Open นะครับ ก็ Open แล้วนะครับ ถัดไปนะครับ ถ้าต้องการสร้าง shortcut ก็ทำได้นะ นะครับ ก็คลิกตรงนี้ครับ ตรง shortcut ตรงนี้ ดับเบิลคลิกนะครับ โอเคนะครับ shortcut ก็คลิกตรงนี้นะครับ ที่ตรง keystroke นะครับ แล้วกด shortcut ที่ต้องการนะ เช่น open คือ Ctrl O นะ ก็กดไปนะ Ctrl O นะครับ เขาก็จะพิมพ์ตรงนี้ให้เลยนะครับว่า Ctrl ถูกคลิกเมื่อกี้นะ แล้วก็ปุ่ม O ด้วยนะครับ แต่เราก็คลิกโอเคนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะ save ก็เหมือนกันนะครับ ดับเบิลคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกตรง keystroke นะครับ เราก็พิมพ์ว่า Ctrl S เข้าไปนะครับ เขาก็จะเลือกมาให้เลยนะว่าเนี่ยเมื่อกี้กด S นะ พร้อมกับกด Ctrl ด้วยพร้อมกันนะครับ แล้วก็ exit นะครับ ก็เป็น Ctrl W แล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ Open เมื่อกี้เนี่ยเราสั่งให้พิมพ์ว่า Open นะครับ เดี๋ยวเราขอให้มันขึ้นเป็น Dialog แล้วกันนะครับ ขึ้นมาบอกว่าให้ให้เลือกไฟล์เลยนะว่าจะเปิดไฟล์ไหนนะครับ ส่วนเรื่องไฟล์เนี่ยเดี๋ยวไว้ อี พี หน้านะ พูดถึงเรื่องของการอ่านและเขียนไฟล์กันนะครับ แต่วันนี้ก็ลองในคลิปนี้ก็ลองทำแบบขึ้นมาโชว์ก่อนแล้วกันนะว่าเนี่ยถ้าจะโชว์ Dialog นะครับที่ใช้ในการเลือกชื่อไฟล์นะครับทำได้ยังไงนะครับ ก็เข้าไปแก้โค้ดตรง Open นิดหนึ่งนะครับ จากเดิมเนี่ยสั่งให้ print open นะครับ ก็ให้ใช้ตัวนี้แทนครับ JFileChooser นะครับ dot show open นี่นะ โชว์อะไร มีโชว์ไหม ไม่มีโชว์นะครับ โอเค ต้องสร้าง object ขึ้นมานะครับ เป็น fc แล้วกันนะครับ เท่ากับ new JFileChooser นะครับ fc dot show ยังไม่ใช่ โอเคนะ มาแล้วนะครับ อ่ะ show open dialog นะครับ สังเกตจะมีการ show open กับ show save นะครับ นะ ก็สามารถที่จะเปิดได้นะครับ เลือกไฟล์ที่จะเปิดอ่านขึ้นมานะครับ ส่วน save คือเลือกไฟล์ที่จะเขียนลงไปนะครับ โอเค ก็เลือกอันนี้ครับ open dialog นะครับ show open dialog นะครับ this นะครับแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ นะครับ เสร็จแล้วก็สั่ง run นะครับ ถ้าเลือกเมนู open นะครับ ก็ขึ้นมานะเป็น open dialog นะครับ หรือว่ากดเป็น คีย์บอร์ด shortcut ก็ได้นะครับ Ctrl O นะครับ ก็ขึ้นเหมือนกันนะครับ open dialog นะครับ ถัดไปนะครับ exit บ้างนะครับ ไปที่หน้า design นะครับ แล้วก็ไปเขียนโค้ดตรง exit นะครับ ถ้าง่ายๆเลยก็สั่ง dispose นะครับ ก็จะออกจากโปรแกรมได้เลยนะครับ file แล้วก็ exit ปุ๊บ ก็จะ dispose นะครับ ก็ปิดปิดเฟรมนี้ทิ้งไปนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดก่อนจะปิดเนี่ย เราถามก่อนก็จะดีนะครับ ก็ใช้ J option pane นะ ช่วยถามนะครับ ก็ไปเขียนโค้ดเพิ่มนิดนึงนะครับ เป็น J option pane นะครับ dot show confirm นะครับบอกถามว่าแน่ใจไหมนะที่จะออกนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็รับมาเป็น result นะฮะ ถ้าเกิดว่า result เนี่ยเป็น yes นะครับ คือคลิกว่า yes นะครับเท่ากับ yes option นะครับ ก็ให้ dispose ไปนะครับ สั่งรันนะครับ file exit นะฮะ ก็ถามเลยครับ are you sure นะครับสมมุติตอบ no ไปก็ไม่ปิดนะครับ ถ้าตอบยกเลิกก็ไม่ปิดนะครับ ถ้าตอบ yes ปุ๊บก็ปิดนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการใช้เมนูนะครับ สังเกตที่ตรงบริเวณที่เป็น navigator นะครับ ก็จะมีเมนูบาร์นะครับ ก็คือแท็บเมนูตามนี้นะ สีส้มมันจะล้อมไว้ให้เห็นนะครับ เมนูตัวแรกก็คือเมนูไฟล์นะครับ แล้วก็เมนูถัดไปก็เมนู edit เมนูถัดไปก็ help นะครับ เมนูแรกเนี่ยเมนูไฟล์เนี่ยนะครับ ก็จะมีเมนูย่อยก็คือ open นะฮะ ตัวสีส้มตรงนี้นะครับ open แล้วก็ save นะครับ แล้วก็ตัว separator ตัวคั่นตรงนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือ exit ตรงนี้นะครับ